สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเป็น4-4นะครับ เมื่อกี้เล่นแรงก็แบบตึงอ่ะ เจอคนตึงเฉยเลย โหอ้อมหลังยิงไงไม่รู้ว่ามันอ้อมหลังยิง ถ้าคนแรงแกนพอ ก็พอสู้ไม่ได้โดนได้เลยครับทุกคน คนเยอะคนเยอะบอกแล้ว แรงอะไรบ้างโอ้โหมีบอล แล้วก็แรงอะไรอีกอะ คน แรงบอลแรงโกแรงบอลแรงโกแรงโก ซิลเวอร์แรงโกแรงโกแรงโก ทุกคนรู้จักแม่เกอวะ เขาไปแล้ว
First blood.
เออใช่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  โอ้ย ใครถามนะ
Double kill.
โอ้ทุกคนโดนล้าดาว มันเก็บเรียวกัน ทุกคนเราน่าจะเล่นกาเกินไปอะ ฟ้าของน้ำแข็ง กลัวแพ้ อยากเห็นหน้ายูไดอะครับไม่เคยเจอยูไดเลยอะ อยากเจอยูไดอะครับ โอ้ยทุกคนดาว เราเพื่อนครับชุบหน่อยชุบหน่อย เบอร์สองเบอร์สองชุบได้เบอร์สอง เบอร์สองชุบหน่อยเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สองชุบหน่อยเบอร์สองเราอยู่เบอร์สี่นะเบอร์สอง ชุบหน่อย ชุบหน่อย ชุบหน่อยได้ไหมอ่ะ นายไม่ชุบเราเลยเหรอ โอ้เราตายอ่ะ
First blood. Double kill.
ทุกคนเรากากอ่ะ
Triple kill.
โอ้เจอคนตึง เจอคนตึงก็แบบเนี้ย ทุกคนเราเจอคนตีอะครับ เจอคนตีอะ เจอคนแข็ง นั่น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  เราจะทำให้ เป็นบอททุกคน เราแกล้งมันบอทนะครับ แกล้งมันบอท เราแกล้งมันบอทนะครับทุกคน อุ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ระวังดาวโอ้ยโดนเก็บหมดเลยอ่ะ เราโดนเก็บหมดเลยอ่ะมันจัดการยับอ่ะ คนมันยากจะสู้อ่ะ ทำด้วยใจ ใจเราก็ต้องมาแล้ววะใจเป็นใจแล้วครับทุกคนไป เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนยิงเลยนะครับ ไป นี่ครับ มาพบกันตอนยิงแล้วนะครับ ทุกคน คิดดูเอ้ยฟังกูบอก ไอ้จะ
ย่า มีพี่หวานแรงมากเลย ยาวอ่อน
ตาย
First blood.
พอแล้วทุกคนผมโหดไม่ต้องห่วง ที่ผมไกล
Double kill.
ถ้าเป็นเองยาวเลย ทุกคนเพื่อนเราโดน
Triple kill. Kill.
เกมโหดเกินนะครับทุกคน เราไม่อยากจะโม้แล้ว เกือบตายแล้วไหมล่ะ โหตั้งไอ้วอลมากครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากได้ไอ้วอลเยอะทำตามคลิปนี้เลย กดไลค์ด้วยนะครับทุกคน ไอ้วอล แต่ โหได้5แล้วครับทุกคน แล้ว หัวปืนนี้ก็หัวง่ายอยู่นะ ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อยครับ ชุบหน่อย ชุบหน่อย ไม่มีใครชุบกันเลยอะโอ้โหทุกคน แม่งเล่นกันยังไงวะ ทุกคนมันไม่ชุบกันเลยอะโดนทิ้งอะทุกคน โดนทิ้งเลยนะเนี่ย โอ้โห ชุบกันเลยอ่ะพวกมันได้ถามเยอะนะเนี่ย ตอนนี้เราจะเอาจริงแล้วนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราจะเอาจริงกันแล้วนะ ซื้อนี่แล้วก็ซื้อนี่แล้วก็ซื้อนี่ แค่นั้น โหระเบิดต้องจำเป็นเลยครับไม่ระเบิดอ่ะ เดี๋ยวมา ชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อน สวยดี มันกำลังดันขึ้นมาทุกคน วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่เพื่อน โหดาวสามคนเลยเหรอ
First blood. Triple kill.
โห ทุกคนแพ้ครับ แพ้ เราแพ้จริงๆด้วย โอ้โห เราเหลือคนเดียว โอ้โห แม่งโคตรโกงอะครับทุกคน แพ้ครับ สุดท้ายเราก็แพ้ แพ้ในวันนี้นะ โอ้โหแต่ดีนะดาวไม่ลด พวกเราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า